ก็คงรอให้ทางกกต.วินิจฉัยอย่างเดียวเพราะว่าผมว่าหลักฐานของผมหลักฐานคุณเรืองไกรหลักฐานคุณสนธิญาก็น่าจะเพียงพอแล้ว กกต.ไม่ควรจะ มีหลักฐานอะไรมากกว่านี้ ก็ผมบอกว่าไงว่าไม่จำเป็นต้องเร่งพิจารณาหรอกนะครับให้เป็นไปตามครรลองตามระเบียบที่กกต.กำหนดทุกอย่างก็จบแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นที่ข้อกังวลทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเอกสารทุกอย่างพยานหลักฐานมันครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ากกต.เนื่องจากว่าเป็นกรณีที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชนผมว่ากกต.ก็ต้องละเอียดรอบคอบในการพิจารณาและวินิจฉัยมากกว่านะครับส่วนประเด็นข้อเท็จจริงข้อกฎหมายมันพร้อมอยู่แล้วครับ ถ้าโอนหุ้นณวันที่เท่าไหร่เท่านั้นเอง ถ้าโอนหุ้นก่อนสมัครรับเลือกตั้งก็ถือว่าไม่เข้าข่ายความผิดถ้าโอนหุ้นหลังจากเลือกตั้งสมัครรับเลือกตั้งก็ นะจะมาโอนหุ้นวันนี้วันพรุ่งนี้มันก็ความผิดสำเร็จไปแล้วครับ
มองว่ายังไงก็คือผิดไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่ว่าเขาโอนหุ้นไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะเราไม่รู้เนี่ยครับ ต้องไปดูเพราะว่ากกต.ก็คงมีหนังสือถามไปยัง สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ว่ามีการโอนหุ้นเปลี่ยนมือไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อย่างไรเท่านั้นเองครับ